สวัสดีครับ ผมกายนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dead by Daylight ก็ ว่างๆ ไม่มีอะไรทำโอเคมาแล้ว ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ พอดีอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร ก็เลยว่างๆ ก็เลยมานั่งเล่นเกม โอเค ตัวอะไรวะ โอ้ เสียวไมเคิลจริง ต้องหันหน้าดูตลอดเวลา โอ้โห เพื่อนโดนไปแล้วหนึ่งคนครับ มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว กูไม่จุก โอ้โห โอเค ไม่จุกแต่โดนคนแรก งั้นก็ บุยบุยนะจ๊ะ ก็จุกไว้เพื่อน เราจะทำให้นาย ไม่ผิดหวังนะ เราเชื่อว่านายจะเป็นคนจุกที่ดี ให้กับเกมแรก ของเราได้ภายในวันนี้นะ มีแต่ละคนชื่อนี่แบบมีความสุภาพเรียบร้อยมากเลย โอ้ frame rate โอเคเว้ย รู้สึกตาย อ๋อนั่นไงเพื่อน อ้าว โอ้เพื่อน นายทำดีสุดแล้ว เราจะไปช่วยนายเองเพื่อน เอาละครับ เรากำลังจะทำการช่วยเพื่อน ผมมี perk เขาเรียกอะไรนะ Borrowed Time ปะ โอ้ my god เราเจอแล้วครับจังหวะนี้โอ้ ไม่เป็นไรครับ ผมมี Borrowed Time ครับ ผมไม่กลัวครับ ผมเก่ง ทำไมมันวิ่งช้าๆอย่างนี้ เอาแล้วครับ ยังไงต่อครับ วิ่งไปเพื่อน ไม่ต้องกลัว โอ้ my gosh นั่นไง พูดปุ๊บ โดนเลย โอเค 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 เพื่อน เพื่อนเอาโอเค โอเค โอเคครับ เขาไปไล่เพื่อนแล้วครับ นะฮะ สถานการณ์ผมตอนนี้ น่าเป็นห่วง ไม่มี perk ดูเพื่อนด้วยสิ เพื่อนเขาจะอยู่ไหนกันนี่ Hello my friends my friend อยู่ไหน my friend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  มันไม่ใช่ my friend ที่โดนนี่หว่า Oh my gosh งั้นผมคงจะต้อง โอ้ไม่ โลกนี้มันช่างโหดร้าย ไม่เป็นไรผมมี perk ลุกด้วยตัวเอง My friend โอ้ my friend my friend ล้มแล้ว เร็ว เพื่อน รีบมาช่วยเร็ว ตอนนี้แหละได้เวลาแล้ว ถึงผมจะมี perk ลุกด้วยตัวเอง แต่ถ้ามีเพื่อนเราก็ไปขวด Heal สิ my friends ดีมาก my friend ขอบคุณและขอบชน ขอบใจสัตว์ ขอบคุณมาก Oh my gosh ก็ตอนนี้ผมคิดว่าฆาตกรน่าจะปล่อยเพื่อน คือไม่ใช่ปล่อยเลยเขาเรียกว่าล่อเราให้ไป ใช่ ฆาตกรน่าจะล่อเรานะครับ ให้ไปช่วยเพื่อนเขา ก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
พระหน่อเนื้อ ภูบดินทร์ ปิ่นประเทศ พระปกเกศเกล้าประชาสง่าศรี
นั่นหมาย เหมือนเขาพยายามที่จะ จุกฆาต เฮ้ย นี่นายจะเอายังไงกันแน่นะฮะ เฮ้ย นายทำงี้ ฆาตกร ผมเริ่มจะปวดหัวกับคุณแล้วนะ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  โอ้ my friend โอเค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  โอเคไป มานี่มานี่มานี่นายเดินห่อห่างมาตรงนี้ให้เพื่อนเขาจู้ไว้ก่อน ไม่ไหวเฟนเร็ว นายกระโดดหน้าต่างดังเขาก็รู้หมดสิฉลาดเอ้ย นายนี่ช่างฉลาดจริงๆเลยเนี่ย โอ้ นั่นไงผมบอกแล้ว รู้สึกว่า เราน่าจะตายกันหมดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าโดนฟาดกับ ผมคือกาย และผมมีใช้ What the hell me What the hell me What the hell ผมเริ่มเกลียดฆาตกรตัวนี้แล้วนะ ทำไมเขา ทำร้ายผมขนาดนี้โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูการถ่ายทอดสดระหว่าง ฆาตกรกับ survivor นะฮะ survivor เขาอยู่กันสองคนนะครับ ตอนนี้เขากำลังทำการแยกกัน ผมว่าคนที่โดนไล่น่าจะเป็นคนนี้ คนนี้ แต่คนที่ไม่โดนไล่น่าจะเป็นคนนู้นนะฮะ ใช่จริงด้วย อ้าว เฮ้ยเพื่อน นายดูหลอดเลือดเราสินาย ยิ่งนายไม่คิดจะช่วยเลยเหรอ ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้อ่ะ ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้ เศร้า เพื่อน นั่นแหละดีมาก วิ่งมา แบบ เดี๋ยวนะ ทำไม นี่นายพยายามจะสร้างรอยเท้าใช่ไหมนาย แล้วก็ให้เราคลานไปใช่ไหม ไม่เป็นไรเว้ย เราเก็ตมุก เราเข้าใจ เร็วเพื่อน รีบมา โอ้ my god อันนี้ผมออกมาดูนะคะว่าเวลามันใกล้หมดหรือยัง โอเคยัง อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าลาก่อย นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ ไม่ต้องกด แต่ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ โอ้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือขอให้เอานิ้วหรือเมาส์ ไปจิ้มตรงคำว่า subscribe หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนว่า e e e นะฮะก็ โอ้โห ขั้นหนึ่งเลยเหรอ ว้าว เก่งนะเราเนี่ย ก็ผมก็ ช่วงปิดเทอมผมอาจจะลงคลิปบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ